เครื่องตัดหญ้าไร้สายแบบใช้แบตเตอรี่ กดแล้วไม่ทำงานใช้งานไม่ได้ อะไรคือสาเหตุ แล้วจะมีขั้นตอนวิธีการตรวจเช็คตรวจซ่อมยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปได้เลยครับ ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับ พอดีว่ามีลูกค้านะครับนำเครื่องตัดหญ้าแบบใช้แบตนะครับ นี่ครับ นี่ครับแบต ก็จะมีลักษณะอย่างนี้ครับ ซึ่งลูกค้าบอกว่าใช้งานไม่ได้นะครับ กดแล้วไม่ทำงานนะครับ เครื่องตัดหญ้าไม่หมุนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเช็คกันดูครับว่า วิธีการเช็คหรือขั้นตอนการเช็คเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเราจะเช็คอะไรก่อนนะครับ ไป อันดับแรกนะครับ เราก็จะต้องมีมิเตอร์นะครับมิเตอร์แบบไหนก็ได้ครับส่วนผมใช้มิเตอร์ตัวนี้นะครับ เป็นแคมมิเตอร์นะครับ ก็สามารถใช้วัดได้เหมือนกัน หรือว่าตรวจเช็คได้เหมือนกันนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คแบตดูก่อนนะครับว่าแบตเนี่ยมีกี่โวลต์นะครับให้เราเปิดมิเตอร์ครับไปที่นี่ครับวัดโวลต์แบบ ดี ซี นะครับ คือกระแสตรงนั่นเองนะครับ เป็นไฟกระแสตรงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ทุกท่านคงจะเห็นนะครับอ่ะอันดับต่อมานะครับ เราก็จะมาวัดตรงแบตนี่ครับสองขั้วนี้นะครับอ่าก็จะมีบอกอยู่ครับขั้วบวกขั้วลบนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นลบนี่เป็นบวกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาสายของมิเตอร์นะครับ มาแตะทั้งสองขานี้นะครับไฟกระแสตรงนะครับ สายเนี่ยจะต้องแตะให้ถูกต้องนะครับ บวกเข้าบวกลบเข้าลบนะครับ ผมจะเอาสีดำเข้าบวกนะครับ แล้วก็สีแดงเข้าลบนะครับอ่าแล้วทุกท่านสังเกตที่หน้าจอมิเตอร์นะครับอ่าอันนี้ผมแตะผิดนะครับ เป็นลบ หกจุดสองแปด โวลต์นะครับ นี่แหละครับ ถ้าเราไปแตะไม่ตรงขั้วนะครับ โวลต์ที่ออกมาก็จะติดลบแบบนี้นะครับแต่ก็ไม่ยากครับ เราก็แค่สลับครับ ผมก็จะสลับเอาสีดำมาเข้าลบนะครับ สีแดงเข้าบวกนะครับนี่ครับ อ่าตอนนี้ผมวัดได้ หกจุดสามสอง โวลต์ อ่าประมาณนี้นะครับ อ่า ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าแบตตัวนี้ เป็นแบตกี่อ่าความจุกี่โวลต์นะครับจะสิบสองหรือหกผมไม่แน่ใจนะครับ หรือเก้าโวลต์ผมก็ไม่แน่ใจนะครับอ่าแต่ตอนนี้เราวัดได้หกโวลต์นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเรามาเช็คกันดูอีกทีครับว่าข้างในเนี่ย มีปัญหาหรือเปล่านะครับเขาบอกว่าเวลากดตัว safety ตัวนี้แล้วก็กดตัวเร่งนะครับเนี่ย แต่ไม่ทำงานนะครับเดี๋ยวผมจะแกะดูข้างในครับไป อ่าผมก็จะใช้เป็น ไขควงนะครับไขควงแฉกนะครับแกะเลยก็ได้ครับหรือใครจะใช้เป็น สว่านแบตสว่านมือก็ได้นะครับแกะแต่ผมจะใช้เป็นไขควงตัวนี้นะ เรามาดูข้างในครับว่า วงจรข้างใน เป็นยังไงบ้างนะครับ อ่า ตอนนี้ ผมได้แกะน็อตออกหมดแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมาเช็คสายนะครับว่าสาย ขาดหรือไม่นะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นสลักนะครับนี่ครับ ต้องกดตัวนี้ก่อนนะครับ เป็นตัว safety นะครับ กดตัวนี้ถึงจะกดอันนี้ได้นะครับอ่า แต่ถ้าเราไม่กดตัวนี้ก็จะกดไม่ได้นะครับ มาเดี๋ยวผมจะมาเช็ค บริเวณสายนะครับ ตัวนี้ต่อตรงนะครับไม่มีฟิวส์นะครับตัวนี้ ตัวนี้จะไม่มีฟิวส์นะครับ เพราะว่าโวลต์แค่นี้นะครับ อันดับต่อมาครับเดี๋ยวเรามาเช็คสายครับ เดี๋ยวผมก็จะปรับย่านวัดไปที่ย่านวัดโอห์มนะครับนี่ ตัวนี้นะครับ ผมก็จะวางตัวนี้เลยผมจะเช็คว่าสาย ข้างในเนี่ยขาดหรือไม่นะครับ ผมจะลองจิ้มตรงนี้ก่อน ว่ามันต่อถึงกันหรือไม่นะครับ จิ้มตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วมาแตะตรงนี้ อ่าแสดงว่าสายไฟ สองเส้นนี้ไม่ต่อกันนะครับ อ่าตัวนี้ สองจุดศูนย์ โอห์มนะครับต่อกันอยู่นะครับ ก็ถือว่าสายข้างในไม่ได้ขาดนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง กด นี่นะครับถ้าผมกด สลักนะครับ สังเกตที่ อ่ามิเตอร์นะครับ กดสลักแล้วกดปั๊บ อ่าต่อถึงกันนะครับแสดงว่า สายไฟไม่ได้ขาดนะครับ แล้วเป็นที่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมจะลอง มาแตะ ตัวนี้ ดูนะครับ ว่าตัวนี้กับ สายสองเส้นเนี่ย ต่อถึงกันไหมนะครับ ถ้าปกติจะต้องต่อถึงกันนะครับ อ่า นี่ครับ อ่าต่อถึงกันอยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองให้เป็นเสียง ให้อ่านค่าเสียงนะครับ อ่าดูนะฮะ อ่า zero โอห์มแล้วนะครับลองดูครับ มันจะต้องดังนะครับ นี่ครับ อ่าแสดงว่าต่อถึงกันนะครับ ตัวนี้สองตัวนี้ ลองเช็คดูครับ อ่าแหล่งจ่ายหรือว่าตัวนำแหล่งจ่ายตรงนี้นะครับ ไม่ต่อถึงกันนะครับก็ถือว่าปกตินะครับ สาย เส้นนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องวัด เป็นสายเป็นสายไปเลยนะครับ สายเส้นดำเมื่อกี้สีดำ เราเช็คแล้วนะครับเรามาเช็คสีแดงบ้างนะครับ เช็ค ช่วงๆเลยครับเอาให้แน่ใจนะครับอ่าตัวนี้ อ่าต่อถึงกันอยู่นะครับ อ่า ตัวนี้ กับตัวนี้ อ่าก็ต่อถึงกันอยู่นะครับ อ่า นี่ครับแต่ตัวนี้ ถ้าปกติจะต้องไม่ดัง อ่าเห็นไหมฮะ ถือว่าปกตินะครับ อ่ะ ถือว่าปกติเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่แบตเข้าไปนะครับ อ่ะใส่แบต เช็คอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ อ่าตอนนี้ก็ได้ทำการต่อเข้าไปแล้วนะครับ ต่อแบตเข้าไป มาเช็คโวลต์ครับ อ่ะปรับไปที่โวลต์นี่นะฮะ กระแสตรง เช็คก่อนครับ อือหือเหมือนกับ แบตนะครับ แบตไม่นิ่งนะครับ อ่ะเหมือนกับไม่มีกำลังนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกด save ตัวนี้แล้วก็กดอันนี้ดูเดี๋ยวผมจะจิ้มค้างไว้นะครับ อ่ะอย่างนี้นะ อ่ะนะเดี๋ยวผมจะลองกด save กด save ตัวนี้แล้วกดให้มันทำงานนะครับ อ่ะศูนย์เลยครับ ศูนย์มิลลิโวลต์นะฮะ อ่าปุ๊บศูนย์นะครับทำไมต้องเป็นศูนย์ครับ ที่เป็นศูนย์เพราะว่าหนึ่งนะครับหลักการของไฟฟ้านะครับ กระแสไหลเข้าเท่ากับกระแสไหลออกครับเราจะต้องวัด ถ้าแบบนี้เราจะต้องวัดสายใดสายหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลองอีกทีหนึ่งนะครับปั๊บอ่าตอนนี้ไม่นิ่งนะครับ ไฟไม่นิ่งนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองเอาแบตมาลองนะครับ เพราะว่าตั้งจากที่ผมเช็คแล้วนะครับ สายไฟนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ สายไฟไม่ว่าเส้นไหนยังไม่ขาดและไม่มีปัญหาใดๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาแบตสว่านของผมนะครับ มาลองเสียบแล้วเรามาดูครับว่าจะทำงานหรือไม่ครับ อ่ะมาครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาแบตตัวนี้นะครับ เป็นแบตสว่านมือของผมนะครับ อ่ะมาลองใช้งานนะครับ ว่าจะใช้งานได้หรือไม่นะครับ จากที่ผมได้บอกนะครับว่าเราเช็คสายไฟไปหมดแล้วนะครับ เราเช็คสายไฟไปหมดแล้ว สายไฟมันปกติหมดเลยนะครับ จริงๆแล้วเครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับ มันไม่ได้ซับซ้อนนะครับ เราก็เช็คเบื้องต้นนะครับ ซึ่งเช็คเบื้องต้นได้เลยนะครับ สามารถรู้ได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยว แต่ผมวัดแบตตัวนี้นะครับ แบตตัวนี้มัน มีอยู่หกโวลต์นิดๆนะครับ เวลาใส่แบตตัวนี้แล้วมันไม่ทำงานเดี๋ยวผมก็เลยเอาแบตตัวนี้นะครับ นี่ครับ ของสว่าน iMac นะครับของผมนะครับ เอามาใส่ดูนะครับว่ามันจะทำงานหรือไม่นะครับไป เดี๋ยวผมต้องดูก่อนนะครับ ต้องเข้าขั้วให้มันเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นตอนตอนนี้นะครับ ตัวนี้มันจะเข้าแบบนี้ใช่ไหมฮะ อ่า ตรงนี้เส้นสีดำเนี่ยเป็นลบนะครับ แต่แบตอันนี้ของผมเนี่ย ตรงนี้มันเป็นบวกนะครับ ถ้าขั้วนี้ถ้าผมใส่แบบนี้ขั้วนี้มันจะเป็นบวกนะครับ ผมจะต้องใส่แบบนี้เนาะ อ่ะผมน่าจะต้องได้ใส่แบบนี้เข้าไปนะครับอ่ะ ลองดูครับ อ้าว น่าจะได้นะผมว่านะ อ่ะ ลองเช็คดูก่อนนะครับอ่ะ และทีนี้นะครับตอนนี้ เราได้ใส่แบตเข้าไปแล้วนะครับและเดี๋ยวเรามากดดูครับว่าจะทำงานหรือไม่นะครับ โอ้ยเดี๋ยว จะไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ จะได้เห็น ทำงานหรือไม่ทำงานนะครับอ่ะตรงนี้แล้วกันนะครับ อ่ะเสียบไปละ นะครับ เดี๋ยวเราดูตรงใบพัดนี่นะครับ อ่ะ ใบพัด นะครับมา เดี๋ยวผมจะกดสลักแล้วนะครับกดสลักแล้วก็จะกดให้ทำงานแล้ว อ้าวนี่ฮะเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ นี่ นี่ครับ ทำงานแล้วนะครับ นี่ครับ สังเกตที่ใบพัดครับ อ่า นี่ครับ ทำงานแล้วนะครับ อ่าเปลี่ยนแบตตัวนี้เข้าไปทำงานเลยนะครับ แสดงว่า แบตตัวนี้ น่าจะเก็บประจุไม่อยู่แล้วนะครับ ก็เลยทำให้ ไม่มีกำลังที่จะไปขับตัวนี้หรือว่าจ่ายให้ตัวนี้ทำงานได้นะครับอ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาสรุปท้ายคลิปกันเลยครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปตรวจเช็คเครื่องตัดหญ้า แบตนะครับโดยใช้แบตเนาะ ผมก็เรียกไม่ถูกเนาะพอดีว่าที่บ้าน <laughs> ผมใช้เป็นเครื่องตัดหญ้าแบบน้ำมันนะครับใช้เชื้อเพลิงเนาะก็ หลังจากที่ลูกค้าได้นำมา ให้ตรวจเช็คตรวจซ่อมดูนะครับ ผมก็ได้ตรวจเช็คทุกขั้นตอนโดยเบื้องต้นอย่างละเอียดแล้วนะครับอย่างที่ผมได้ทำไว้ในคลิปให้ทุกท่านดูนะครับ อ่าบางท่านนะครับก็ เห็นแล้วว่ามันไม่ดีอย่างนี้ก็ อาจจะเอาทิ้งนะครับ หรือว่าอาจจะไม่ใช้งานเลยนะครับ แล้วไปซื้อใหม่นะครับ ซึ่งผมว่ามัน มันก็เสียดายนะครับ เราก็สามารถตรวจเช็คตรวจซ่อมกันได้เบื้องต้นอย่างที่ผมได้ทำไปนะครับ ซึ่งวงจรของ เครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับ มันไม่ได้ ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ มันมันเป็น ไฟ ดี ซี นะครับ ก็สามารถเช็คได้ เบื้องต้นหรือว่าเช็คซ่อมเองได้เลยนะครับ ก็ไม่ได้ยากนะครับ ผมก็จะแจ้งลูกค้าไปนะครับว่าแบตเนี่ยเก็บประจุไม่อยู่แล้วนะครับ เสื่อมสภาพแบบใช้การไม่ได้แล้วนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนเดียวนะครับ นี่ประมาณนี้ครับสำหรับการตรวจเช็คเครื่องตัดหญ้า แบบใช้แบตนะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ สำหรับท่านไหนนะครับที่ใช้เครื่องตัดหญ้ารุ่นนี้ แล้วมีอาการแบบนี้อยู่นะครับ ก็สามารถตรวจเช็คด้วยตนเองได้เลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ผมก็อยากจะฝากให้ทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆนะครับ และก็ที่สำคัญเลยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับ ได้เผยแพร่ให้ทุกท่านได้รับชมกันอย่างนี้ เทคนิคดีๆอย่างนี้ไม่มีกั๊กนะครับ ก็สำหรับผม วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ